BRICS ใช่กลุ่มเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกต้องกลัวจริงหรือเปล่า BRICS เกิดมาจากไหน BRICS คือใครเป็นอะไรยังไงจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรมีเสถียรภาพแค่ไหนและน่ากลัวจริงไหม ไม่รู้ โดนัลด์ทรัมป์เองจะกลัว BRICS หรือเปล่า ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ โดนัลด์ทรัมป์โจมตี BRICS หนักๆแน่นอน เพราะล่าสุดประกาศเลยว่าถ้ากลุ่มเศรษฐกิจที่เรียกว่า BRICS เนี่ยจะใหญ่จะโตมาจากไหน แต่ถ้ากล้ารวมหัวกันแล้วไม่ใช้ดอลลาร์สหรัฐแล้วก็รับภาษีไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ bye bye สหรัฐอเมริกาได้เลย สนับสนุนข้อมูลทำการบ้านตอนนี้ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะสแกนไม่เป็นไร ขอแค่คุณดูคลิปนี้ให้จบค่ะ เพราะว่ามันสนุกมากๆเลย คุณฟิน Sai ฟิน เราไปดูด้วยกันเลย ช่อง Sai Money Monster ค่ะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกผ่านโซเชียลมีเดียดังไปทั่วโลกแบบนี้เลยนะคะว่าเรื่องกลุ่ม BRICS จะมารวมตัวกันแล้วเททิ้งดอลลาร์สหรัฐแล้วคิดว่าเราจะมานั่งดูเฉยๆเนี่ยเลิกคิดไปได้เลย เรา วงเล็บสหรัฐอเมริกาต้องการให้กลุ่ม BRICS เนี่ยนะสัญญาว่าจะไม่มีการสร้างสกุลเงินใหม่สกุลเงิน BRICS ขึ้นมาและไม่สนับสนุนสกุลเงินไหนขึ้นมาแข่งกับดอลลาร์สหรัฐไม่งั้นก็รับภาษีไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมบอกลาตลาดชั้นเลิศอย่างสหรัฐอเมริกาได้เลยนะ ทรัมป์กล่าวค่ะ ช่างเป็นข้อความที่ดูเป็นโดนัลด์ทรัมป์มากค่ะ แต่ก็ดูเป็นข้อความที่คนรับเขาไม่น่าจะปลื้มสักเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ Sai ก็เลยอยากจะหาข้อมูลเชิงลึกของ BRICS เข้าไปอีกสักหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกาจะโจมตี BRICS ขนาดนี้ BRICS เองมีอะไรมาสู้ มา เริ่ม BRICS มีประเทศดั้งเดิมเลย ห้า ประเทศก็คือ Brazil Russia India China และ South Africa นี่ยังไม่นับรวมประเทศสมาชิกใหม่อีกหลายประเทศที่ก็ตบเท้ากันเข้ามาเยอะอยู่ หนึ่งในนั้นประเทศไทยก็อยู่ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้status สมาชิกใหม่บางประเทศเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจน คลิปนี้ Sai ก็เลยจะพูดถึงศักยภาพของ BRICS แบบ ห้า ประเทศดั้งเดิมก่อนก็แล้วกัน เอาเฉพาะประเทศ ห้า แกนหลักของ BRICS นะคะ ก็คือครอบคลุมพื้นที่ทั่วโลกไปแล้ว ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีประชากร สามพันสองร้อย ล้านคน เกือบครึ่งโลกแล้วค่ะ คือนับเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก และสามารถสร้างผลผลิตทางเศรษฐกิจนะคะ ได้ถึง หนึ่งในสี่ ของโลก ข้อมูลจาก ไอ เอ็ม เอฟ ยังบอกด้วยว่า จี ดี พี หรือว่ารายได้มวลรวมของกลุ่ม BRICS ห้า ประเทศนี้นะคะ แซง G เจ็ด ไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วค่ะ แถมยังมีแนวโน้มว่าจะแซงแบบแซงไปเลยอีกด้วย ฟังข้อมูลตัวเลขมาถึงตรงนี้ มันแปลได้หลายแง่มุมนะคะคุณผู้ชม ถ้าดูตัวเลขของ BRICS เนี่ยก็จะเห็นว่าเออ BRICS นี่มันใหญ่นะ แล้วมันก็โตด้วยนะ แล้วมันก็ขยายเร็วด้วยนะ เพราะว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยเขาเปิด Open รับใบสมัครเข้ามาค่ะ แต่ G เจ็ด ไม่ได้เปิดรับใบสมัครใหม่เข้ามาตั้งนานแล้วนะคะ ก็เลยจะเห็นว่าโอเค BRICS โต แล้วถ้ามองจากตัวเลขอะไรรวมๆเนี่ยก็แปลว่า BRICS แซง G เจ็ด ไปแล้วค่ะ ส่วนเป้าหมายของ BRICS ทุกคนรู้โลกรู้มันไม่ได้ลับ มันไม่ได้ซับซ้อนเลยค่ะ ก็คือ BRICS ตั้งใจจะตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะล้มบัลลังก์ดอลลาร์สหรัฐ โดยการสนับสนุนให้แต่ละประเทศเนี่ยใช้เงินสกุลท้องถิ่น ไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะทำการ de-dollarization ซึ่งแน่นอนค่ะว่าความต้องการนี้หรือจุดประสงค์นี้มันสามารถเขย่าบัลลังก์ดอลลาร์สหรัฐได้ ซึ่งที่เขาต้องการที่จะไม่ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพราะว่า ทุกประเทศใน BRICS ไม่อยากจะอยู่ใต้อำนาจการ sanction หรือว่าคว่ำบาตรจากดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ แล้วข้อสาม BRICS ซึ่งแปลได้ว่า กำแพง อิฐ ถ้ากลุ่มเศรษฐกิจของ BRICS รวมตัวกันหนาแน่นและทำพันธกิจสำเร็จ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่โลกนี้จะมีกำแพงอิฐขวางกั้นเขตการค้าแบบชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะทำลาย globalization กีดกันการค้าตะวันออกตะวันตกชัดเจนเนี่ย มันอาจจะทำให้บางคน ที่ต้องเลือกข้างเสียผลประโยชน์ค่ะ และข้อสี่คือในจำนวนแกนนำ BRICS นะคะ มีสองประเทศไปละ จีน Russia ที่เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ค่ะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่า BRICS เนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในการเป็นอำนาจหลักของโลกขึ้นมา การค้ามันก็จะ ตรวจสอบยากขึ้นค่ะ และข้อห้าแต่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  มันก็ไม่ได้แปลว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยจะรวมตัวกันและแข็งแกร่งขนาดที่จะทำให้พันธกิจต่างๆที่เขาตั้งใจจะทำมันลุล่วงไปได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่า ข้างใน BRICS กันเองก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันขนาดนั้นค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่มาทำความรู้จัก BRICS กันก่อนว่าเริ่มต้นเป็นยังไงมายังไงทำไมมาเป็น BRICS กันได้ ตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยคือ BRIC ไม่ใช่ BRICS ไม่มี S เพราะว่ายังไม่มี South Africa แต่เอาจริงๆตอนแรกอะกลุ่ม BRIC อะมันไม่ใช่กลุ่มประเทศที่เขาตั้งใจจะรวมตัวกันแล้วแบบกร้าวใจใส่โลกขนาดนี้ เพราะว่ากลุ่ม BRIC อะเป็นแค่ category ที่นักเศรษฐศาสตร์เขาเอาไว้ใช้เรียกประเทศกลุ่มนี้เฉยๆ แต่หลังจากที่โลกใบนี้เกิดวิกฤต Hamburger Crisis ก็คือหนี้เน่าที่ถูกส่งออกมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพั พันแปด กลุ่ม BRICS เขาก็เลยแบบหันหน้ามองซ้ายมองขวามองหน้ากัน เอ๊ะ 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 เฮ้ย เราจับมือกันดีกว่า เราจะได้สร้างระบบการเงินที่มันมั่นคงแข็งแกร่งไง จะได้ไม่โดนวิกฤตที่ส่งออกจากสหรัฐอเมริกามาทำให้ประเทศเราแย่อีก ดีไหม กลุ่ม BRICS ก็เลยแบบ เอ้า ใครเอาด้วยวางมือมา ตึ้ง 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 เรา มี BRICS Summit ครั้งแรกกันปี สองพันเก้า เหอะ เฮ้ BRICS Summit ครั้งแรกนะคะ มีขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า จัดขึ้นที่ประเทศ Russia ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ New Development Bank ขึ้นมา ก็คือธนาคารของ BRICS นั่นเอง ซึ่งก็เป็นองค์กรคล้ายๆกับ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ที่ให้เงินกู้เงินสนับสนุนกับประเทศกำลังพัฒนา แต่ไม่ได้มีพันธกิจที่จะไปโจมตีหรือว่าล้มดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่แรก ส่วนเหตุการณ์ที่ทำให้กลุ่ม BRICS ที่ตอนแรกเนี่ยเป็นแค่กลุ่มเศรษฐกิจเฉยๆ กลายเป็นกลุ่มเศรษฐกิจแบบ อเวนเจอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาสิทธิมนุษยชนปกป้องประชาชนประเทศกำลังพัฒนาจากอำนาจของสหรัฐอเมริกาก็คือตอนที่ประเทศ Russia นะคะไปโจมตียูเครนแล้วโดนยึดเงินไป สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐจากระบบสวิฟต์เฉยๆนั่นแหละ ที่ทำให้ทุกคนแบบเฮ้อเธอทำกับ Russia ได้เธอก็ทำกับฉันได้อะเซ่ทำให้ทุกประเทศกลัวนะคะว่าเงินทุนสำรองของตัวเองที่เก็บไว้ในรูปแบบดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่า วันดีคืนดีจะมาโดนสหรัฐอเมริกายึดไปหรือเปล่า เพราะทำกับ Russia ได้มันก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่าเขาจะไม่ทำกับประเทศอื่นถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลของทุกประเทศค่ะ เขาจึงมีความพยายามที่อยากจะอยู่เอาตัวเองเนี่ยออกมานอกเหนือจากอำนาจ sanction ของสหรัฐอเมริกาให้ได้ เพื่อที่จะปกป้องความมั่นคงของสินทรัพย์ในประเทศตัวเองนั่นแหละค่ะ เรามาลองนึกภาพดูนะ เอาแบบแฟร์ๆเลย ถ้าอเมริกาหรือยุโรปอะ ต้องอยู่ภายใต้อำนาจเงินหยวน แล้ววันดีคืนดีสามารถโดนจีนสั่ง sanction ยึดเงินได้ เขาจะยอมเหรอ เขาก็ไม่ยอมหรอก ไม่มีใครยอมหรอก อึดอัด BRICS ก็แบบนั้นแหละ ไม่ยอม เรื่องอะไรๆยอม พยายามดิ้นสุดตัว แต่ ตั้งแต่ BRICS แปะมือกัน BRICS Summit ครั้งแรก สองพันเก้า มาจนถึงตอนนี้ก็ สิบห้า ปีแล้ว เรื่องที่บอกว่าจะเอาทองคำมาหนุนหลังสร้างสกุลเงินใหม่ ถึงแม้ว่าตอนแรกมันจะไม่รุนแรงมากนะ แต่ก็พูดมา สิบห้า ปีแล้ว สกุลเงินใหม่ที่ว่านั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มี เงินหยวนของจีนที่ดูมีความเป็นไปได้มากสุด เพราะเศรษฐกิจโตสุดประเทศใหญ่สุด เงินเนี่ยดูมีแนวโน้มว่าจะมีคนมาใช้มากที่สุด แล้วปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถทำให้หลายๆประเทศนะ ใช้เงินหยวนในการค้าขายได้ แต่ใดๆก็ตามเงินหยวนใช้ในโลกนี้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ดอลลาร์สหรัฐนะโดน de-dollarization โดนถล่มโดนแบบเอ้ยฉันไม่ใช้แล้ว ฉันไม่เอาแล้วดอลลาร์สหรัฐ แต่โลกใบนี้ยังใช้ดอลลาร์สหรัฐอยู่อีกเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สาม กับ หกสิบ มันต่างกันเกินไปค่ะ แต่ถ้าจะบอกว่าเพราะเหตุผลนี้ BRICS ก็เลยไม่น่ากลัว ไม่ใหญ่จริง ไม่ทรงประสิทธิภาพจริงก็พูดไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆประเทศจีนเนี่ยเศรษฐกิจของเขาใหญ่ค่ะ เขาเป็นประเทศที่เป็นโรงงานของโลกแบบอภิมหามโหฬารใหญ่โตมาก ไหนจะกำลังคนของกลุ่ม BRICS ที่แบบ เอาไปแล้วคนครึ่งโลก ไหนจะหัวรบนิวเคลียร์ ซึ่งกลุ่ม BRICS เนี่ยหนึ่งใน เงื่อนไขที่ทำให้เขาดูน่ากลัวขึ้นมาก็เพราะว่าเขามีหัวรบนิวเคลียร์ค่ะ ข้อมูลจาก ไอ แคน นะคะ อ่ะ แยกให้ดูเป็นประเทศประเทศ Russia มีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ลูก จีนมี สี่ร้อยสิบ ลูก อินเดียมี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลูก รวมๆแล้วกลุ่ม BRICS มีหัวรบนิวเคลียร์ หกพันสี่ร้อยหกสิบสาม ลูก การมีหัวรบนิวเคลียร์ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ใช้ แต่มันไม่น่าบอกว่าไม่น่ากลัวไม่ได้อะเหมือนแบบคุณอยู่บ้านแล้วบอกว่าบ้านข้างๆมีปืนสงคราม คุณจะกล้าไปทะเลาะกับเขาไหมคะ ส่วนเศรษฐกิจเทคโนโลยีกำลังคนบอกไปแล้ว BRICS จัดว่าใหญ่ทีเดียว แต่ปัญหาที่ทำให้กลุ่ม BRICS ไม่สุดปังขนาดนั้นก็คือ หัวเรือใหญ่จีนและอินเดียรักกันหลวมๆตีกันเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะปัญหาพรมแดนจีนอินเดียค่ะ อย่างที่เห็นในรูปนี้นะคะก็คือตีกันมาหลายสิบปีแล้วยังไม่จบไม่ยุติสักทีเดียว พอมีนโยบายอะไรที่แบบจะจริงจังเออจะทำแล้วงุนงิ่งงั้นออกมาเนี่ยหลายๆครั้งมันสำเร็จไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านโยบายนั่นไปขัดกับผลประโยชน์ของประเทศนี้นโยบายนี่ไปขัดประโยชน์ของประเทศนั้นมันก็ไม่สำเร็จค่ะ จึงมีนักวิเคราะห์ตะวันตกนะคะ ออกมาบอกว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการรวมตัวกันแบบหลวมๆ แต่ที่มันแบบปังคนทั่วโลกสนใจ เพราะว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะแบ่งแยกอำนาจของโลกแบบ ให้มันขาดออกจากกัน แล้วมาจบที่คำถามสุดท้ายเอาตกลงแล้วเนี่ย BRICS ใช่ภัยคุกคามที่น่ากลัวของสหรัฐอเมริกาจริงเปล่า เรามาแบ่งเป็นข้อๆค่ะ ข้อหนึ่ง ความเป็นปึกแผ่นของ BRICS พลังความสามัคคีใน BRICS นั้นมีแต่ไม่มาก หัวข้อต่อมาคือเงิน BRICS ทำ จี ดี พี ได้เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลก ซึ่งเยอะกว่าฝั่ง G เจ็ด ที่ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า BRICS มีเงินเยอะกว่าฝั่ง G เจ็ด ค่ะ ประชากร BRICS มีประชากร สามพันสองร้อย ล้านคน ซึ่งก็ปาไปแล้วเรียกว่าครึ่งโลกก็ได้นะคะ ซึ่งนับในแง่ของจำนวนทรัพยากรมนุษย์เนี่ยถือว่า ก็เยอะกว่า G เจ็ด เยอะเลยค่ะ แต่มันจะทำให้หัวข้อถัดมาค่ะ ก็คือคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกอ่ะ BRICS ทำ จี ดี พี ได้ สามสิ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ ซึ่งมากกว่า G เจ็ด ที่ทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ แต่ BRICS มีประชากร สามพันสองร้อย ล้านคน คุณภาพชีวิตประชากรใน BRICS มันสู้ G เจ็ด ไม่ได้ค่ะ เพราะ จี ดี พี ที่ทำได้เมื่อหารจำนวนคนลงไปแล้วเนี่ยทำให้ภายในกลุ่ม BRICS นะคะ มี จี ดี พี per capita หรือว่ารายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี คิดเป็นเงินไทยก็คือคนละ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อปี ไม่เยอะนะ ตกต่อเดือนแค่เฉลี่ยเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง ในขณะที่ G เจ็ด ค่ะ มี จี ดี พี per capita เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อหัวต่อปี คิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ตกอยู่ที่คนละ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทต่อหัวต่อปีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคิดเป็นเดือนๆก็จะอยู่ที่เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ โอ้คุณภาพชีวิตเขาดีกว่า สองหมื่นสองพัน แน่นอน หัวข้อต่อมาเสถียรภาพความมั่นคง เอาด้านลบก่อน Russia เป็นประเทศที่โดนคว่ำบาตรมาหนักที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แถมตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างสงคราม จะพูดว่า Russia รอดมาจากคว่ำบาตรก็โอเครอดมาได้ แต่มันไม่มีประเทศไหนที่แบบอยู่ดีมีสุขท่ามกลางสงครามหรอกค่ะ Brazil อยู่ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและการเมือง ส่วนจีนกำลังทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกาค่ะ และ India กำลังสู้กับจีนอยู่ค่ะ ที่ชายแดน มาเสถียรภาพความมั่นคงด้านบวกบ้าง India เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลก ไม่ได้เยอะเฉยๆด้วยนะคะ เป็นประชากรที่มีคุณภาพค่ะ เพราะว่าคน India นั้นการศึกษาสูง เรียนเก่ง พูดภาษาอังกฤษได้ สามารถทำงานแบบให้บริการแบบ offshore ต่างประเทศได้ แล้วก็นำรายได้จำนวนมากเข้าประเทศได้ค่ะ จีนเป็นโรงงานของโลกอย่างที่บอกว่าจีนเป็นโรงงานที่ใหญ่มหึมาของโลกเลยนะคะ ส่งออกสินค้าราคาถูกไปทั่วโลก และหลายประเทศก็พึ่งพาสินค้าราคาถูกจากจีนด้วย ไม่มีใครแข่งราคากับจีนได้ทั้งนั้น Russia อุดมไปด้วยทรัพยากรระดับลูกรักพระเจ้า มีน้ำมันใต้น้ำแข็งที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมาอีกเป็นแบบแสนล้านบาร์เรล มีทรัพยากรเยอะจนกระทั่งสหรัฐอเมริกาจะ sanction Russia ท่าไหนก็ได้ Russia บอกว่าขุดกินเอาในประเทศทั้งอาหารทั้งน้ำมันรอดอะอยู่ได้แถมขายได้ตังค์อีกด้วย ไม่พอก็คือด้วยทรัพยากรที่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้ประเทศ Russia ยังทำสงครามไหวด้วยอีกต่างหาก สรุปนะ ถามว่า BRICS น่ากลัวไหม เอ้า ถ้าไม่ตีกันเองซะอย่าง ก็คงเรียกว่าน่ากลัวแล้วแหละ